เรียนจบแล้วไปไหน เราจะไปทำข้าวต้มมัดกันค่ะ ไป อยู่แล้ว แต่ว่าคนมันเต็ม โอ้ เราจะไปนอนกลางวันนะคะ ไม่ไหวละ สักนิดนึง ไปแล้วนะ ประวัติศาสตร์ต้องจารึกแล้วปะ แก น้ำใส เดี๋ยวนะ อย่าเพิ่งมองจานนะ อย่าเพิ่งมอง โอ๊ย มันอาจจะไม่ได้ใสมากนะสำหรับทุกคน แต่ แก นี่คือน้ำที่ใสของวันนี้นะ นี่เราอยู่บ้านมาประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้ว นี่คือน้ำของวันนี้ มันใสมาก อยากจะร้องไห้ น้ำใส สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับโบอีกแล้วนะ <laughs> ก็ต้องพบกับโบอีกแล้วสิก็มันเป็นช่องฉัน มันก็ต้องเจอฉันสิเธอ สิวก็คือ ขึ้นเยอะไม่ไหว นี่นะ แต่เราจะบอกว่าแพ้น้ำไหมก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าแพ้หรือไม่แพ้ เพราะว่าฉันไม่เคยไม่มีสิวเลย ก็คือถึงจะกลับมาบ้านก็เยอะกว่าเดิมอีก อันนี้โชว์ผมหน่อยได้ไหม ที่ย้อมสีน้ำเงิน ข้างหลังออกสีน้ำเงินอยู่ แต่ข้างหน้าเป็นสีม่วงนะจ๊ะ ไปละ ยายรอนานละ เราจะไปทำข้าวต้มมัดกันค่ะทุกคน <laughs> หนูแค่ไปอาบน้ำแป๊บเดียวเอง ยายใส่ไปทั้งลูกเลยเหรอ เดี๋ยวไปล้างมือก่อนเด้อ
เยอะแค่ไหน ให้มัน พอดีพอดี
พอดีคือยังไง อ๋อเม็ดอะเหรอ เม็ดมันเยอะเกินเหรอ
ใส่ที่เหลือ บีบหน่อยหน่อย ไอ้ลูกใส่มาตรงตรง นี้ แล้วเราก็ม้วน
ยังไม่จบอีก <laughs> ยายวิไลไปบอกเขาดี ว่าให้ทำน้ำใสๆแบบนี้ อยู่แล้ว <laughs> มันเหมือนน้ำที่เขาเรียกว่าอะไรอะภาษาเขมรอะที่มันอยู่ในหลุมดินอะ <laughs> ตากผ้า วางตะกร้าไว้ก่อน มันตากผ้า
แค่นี้จะ ตัก ตาย เออ แก้ให้แก้ตาย แก้ไม่ไหว ให้ไม่นอนก็มาพูด ให้มันทำ อันนี้เอ้ย
ก็อยู่ไหมเนี่ย ตา ตา อืม ก็ไม่ขานน่ะ ก็ไม่ขานสักทีว่ามาอยู่ตรงไหน
ตัดเลย
เอาไกลๆไหม อ๋ออันนั้นมัน ไม่สวย มา มันเป็นตะปูอันเล็กที่เขาแบบ
เออ
ที่เขา
กันอยู่อัน
เห็นไหมนี่เขายิงไหมแต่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 
ก็มันรวม
มันไม่ใช่ตะปูอันเป็นแบบนี้เห็นไหมมันเป็นแค่เหมือนเหล็กที่
เวียน็อต
ได้กี่หมด
นี่อีกสองอันเลย สองอัน
มือ เริ่มหมุน ไปไปเทียบเดือด
มันก็
ซ้ายขวา ซ้ายขวา หันหน้ามานี่
ร้อนไหมนะไม่ใส่ถุงมือ
เออเก่งมากเก่งมาก
พอแล้ว ยายใส่ไม่หมดหรอกมั้งหม้อนึงมันเต็มเกิน
อืมอืม
ก็ แบ่ง สองรอบ ได้แล้ว รัดที่หนึ่ง กำลังไป เข้าสู่หม้อนึ่ง แล้ว จะให้ดูนะ โอ้ ของยายยายมัดไปหมดแล้วอะดิ ดูฝีมือการมัดของฉัน เป็นไง ผ่านไหม ผ่านไหม
สิบ สามสิบแปดได้อะไรนี่ลูก
เอา
นับนับ
แล้วเรานับแล้ว
นับ ตอบมาถามอยู่หนูก็เลย
ลืม ถ้าถามว่าลมแรงแค่ไหน เขาจะบอกว่า แรงมาก แรงมาก ลมแรงเหมือนอยู่นา กินนี้รอไปก่อน รอให้ข้าวต้มสุกก่อนนะ ลมแรงแค่ไหน อืม โอ้โห ก็คือลอดช่องน้ำกะทิอะไรมันนู่นอะ ลมแรงมาก เธอนี่มันไม่ใช่ลอดช่องแล้ว ก้อนใหญ่ขนาดเนี้ย ทำยังไงให้เห็นดี ดูดิ ตอนนี้ลมแรงมาก แล้วเราก็จะต้องไปทำกิจกรรมอย่างหนึ่งที่ เราต้องทำแล้วตอนนี้ เพราะว่าเป็นเวลาประมาณ เที่ยง เราจะไปนอนกลางวันนะคะ ไม่ไหวละ ง่วงมาก มันต้องเป็นการงีบสักนิดนึง ไปแล้วนะ หนึ่งเสร็จแล้ว สี่สิบ อุ๊ย
ไม่ใช่หวานทุกปีนะลูก ปีนี้หวาน
เต็มเม็ดเต็มหน่วย
ปีหน้าจะ เปรี้ยวอะไรอย่างนี้
ได้กินแล้วเหรอ
กิน ส้มโออ่ะ เอาไอ้นี่
เป็นอะไรอ่ะ อ๋อ อันนั้นคือนอนเหรอ
ไก่นะ
นอนเหรอ
เออ
<laughs> ตกใจหมดเลย <laughs> ทำไมนอนแบบนั้นน่ะ